สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน มาค่ะพี่น้องมาอนุโมทนาบุญนำกันนะคะ ที่วัดป่า ปากมูลค่ะอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เป็นบรรยากาศใส่บาตรค่ะ บรรยากาศในงานเพิ่นนะคะ ปีหนึ่งเพิ่นจัดขึ้นเทื่อหนึ่งค่ะ เพิ่นสิมีการปฏิบัติธรรมประจำปีนะคะ ของเดือนกุมภาของทุกปีนะคะสิเป็นฝั่งโขงนะคะ เป็นที่ของอำเภอโขงเจียมค่ะ แม่น้ำสองสีนะคะ พี่น้องนี่ฝั่งพุ่นสิเป็นประเทศลาวจ้ะ
มาจากปทุมเหมือนกัน
ต้มจ้า
อยากได้ก็ยังดังอยากได้ไฟ
นี่ยังขาดเหลือบ่คะเพิ่นสิไปตลาดอยากได้หยังบ่ พี่ถามเสือสมน่ะเสือสม
แม่เลยที่ไหนครับอันนี้แม่ ศรีสะเกษบ้าน
ราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษ
ป้อมขอไปทางนู้นเลยครับไปทางนู้นหน่อย อันนี้อันนี้อันนี้
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เพิ่นจักเพิ่นออกศีลยังเนี่ยค่ะบ่แน่ใจ
บางท่านก็ยังไม่ลาศีลก็ยังไม่ทาน
ค่ะเดี๋ยว
บ้านครูบาค่ะ
โอ้ค่ะโอ้อนุโมทนาบุญด้วยค่ะจ้ะช่องไหนอ่ะ
คุณลามคุณลามนี่คุณชีวิตเหรอขับรถมากวันนี้วันที่สี่หัวก็กำลัง นี่ต้ม ทุกวันนี้ทำอะไร มีฮ่องกงเสื้อสวยเนี่ยเสื้อสวยเสื้อสวยเสื้อสวย
ไม่กินกาแฟ
อันนี้ก็เป็นทีมงานสวนกัลยาณมิตรในวันนี้นะครับในวันนี้ในงานครั้งนี้นะครับที่ที่อื่นเป็นไงครับ ป้อมที่อื่นเป็นไงครับที่อื่นเป็นไงเอาวัดเราตั้งกันที่นี่นะปีละครั้งนะ อย่างนั้นเดี๋ยวตอนสายๆหน่อยนะก็จะสร้างบรรยากาศไปดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ มีหลายครัวมาจากศรีสะเกษนะกรุงเทพเพชรบุรี แล้วก็มาจากอะไรเดชอุดมเดชอุดม อุดมรามเดชอุดมนะครับ ช่วยช่วยกัน อะไรอ่ะ
นี่เอาช้อนมาชิมจะได้ใส่เกลือ
ต้มค่ะข้าวต้มอร่อยอร่อยค่ะ
อนุโมทนาบุญนำด้วยค่ะ
ข้าวต้มมาไก่สาธุค่ะข้าวต้มมาไกลนะคะลำลูกกาเลยนะคะ
จ้า อ๋อค่ะโอ้ค่ะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
อ๋อบ่บ่เอาหลายมันบ่ ใส่บ่พ่อมาเติมด้วยจ้า
อ๋อ โอ้ค่ะ
วัดปาก
วัดปากมูลค่ะพี่น้อง
ผู้ใดว่าสาม
สี่มูล ค่ะ
เสียวเรียกอยู่ไสบัด มันว่ากันเสียวก็สร้างแล้ว
อันนี้เพิ่นช่องไหน แสงเทียนบ้านนา โอ้แสงเทียนบ้านนา อันนั้นยายยายหยังผ้ามวลนะก่อนนะโอ้ยายทองผ้ามวล
แสงเทียนบ่ค่ะ ยายทอง จ้า
จ้ะ
นี่มียายนงรัก
แม่ยายน้องหลักเปิดช่องไป แม่
อันนี้ช่องช่างงาม
จะงามจะงาม
ช่องช่างงาม
คุณครูไม่ทำไมเอาต้องเม็กอ่ะ
ค่ะ
แม่ทำไมเอาต้องเม็ก
ไปบาทด้วยค่ะพี่น้องจ้ะ
พูด พายดอกไม้
โอ้เออ บรรยากาศใส่บาตรริมโขงค่ะ อันนี้ก็ลูกไส้หักเด้อค่ะเด้อเบิ่งเขียวเสน่ห์ จังไดจังเขียวงามแต่ละลูก <laughs> ป้าตั้งๆคือเขียวงามแต่ละลูก ตั้งๆไปบวชอยู่วัดไตบ่
เดี๋ยวจบปหกเนี่ยไปบวชแล้ว
จ้า
พระ นะคะพระนาคปกนะคะ
ว่าได้วัดไตบ้านเฮาเด้ วัดไตลกกันนะ
เริ่มก่อสร้างนะคะ กำลังตั้งฐานนะคะญาติธรรมผู้ใดผู้มีจิตศรัทธานะคะ ก็สิมาร่วมบุญนำกันจ้ะ
อะไรจ้าบ่
โอ้ค่ะ
แล้วรถคนดัง ใส่ฟักทองค่ะ
โอ้ค่ะค่ะโอ้อนุโมทนาบุญน้ำจ้า
เพิ่นว่าคัน
อ่าอ่าคุณยายจะบอกพญาให้หนูฟังแน่วังหนึงนี่แหม่คันสิไปทางเวิงให้หาห่มบังหัว
คันสิไปทางไกลไทยถงให้มีพร้อม คันสิไปทางหน้าให้หาทิ้งบางไง ทิ้งว่าไว้เต็มหลังก็คอยไป ทิ้งว่าไว้บางไงคือโตเฮาคันวัดตาสงสารใหญ่ยาวข้าวเยิน กองบุญสางกฐินแห่ได้ที่ทำ เพิ่นว่าทางหน้าพุ่นก็ยังกว้างกว่าหลัง ศีลนั้นเป็นห่มกั่งขั้นทู่ใหญ่บังหัว ท่านที่ไปทางไกลไทยถงให้มีพร้อม ท่านที่ไปทางหน้าภาวนาทางน้ำใสไปปานใดก็บ่อยากขั้นถึงบางไหลตื่นเต็มสันแล้ว
สาธุคุณยาย
ไปกันนะนะ ไปกันนะนะ ไปกันนะแบบ
ฝนมาแล้ว ลุงตามสองคนปัดลุง
หนาว
ตาอยู่บ้าน
มานั่งเบิ่งนั่งล่ำ
แล้วคนหนึ่ง